จินตนิยายสมัยพุทธกาล อิงหลักธรรม พุทธศาสนา ผู้สละโลก จากปลายปากกา ของอาจารย์วศิน อินทสระ ตอน ทุกข์ในรูปแห่งสุข พระธรรมเสนาบดีสารีบุตรนั้น เป็นผู้มีคุณธรรมสูงยิ่งดังกล่าวมา จึงเป็นที่เคารพเลื่อมใส ของพุทธบริษัท ทั้งคฤหัสถ์และบรรพชิต คฤหัสถ์บางท่าน เพียงพระสารีบุตรทักทายปราศัย กับบุตรของตนเท่านั้น ก็มีจิตชื่นบานปราโมทย์ประมาณมิได้ ดังนางสุปวาสา โกริยธิดา มีเรื่องย่อดังนี้ สมัยนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ ที่ ปากุณฑฐานวัน ใกล้นคร กุณฑิยา ของพวกเจ้าโกริยวงศ์พระญาติฝ่ายพระมารดา พระนางสุปวาสา โกริยธิดา ทรงครรภ์อยู่7 ปี เจ็บครรภ์อยู่7 วัน ได้รับทุกขเวทนาแสนสาหัส แต่ทรงอดกลั้นทุกขเวทนานั้น ด้วย สัมมาวิตก3 ประการ คือระลึกถึงคุณของพระรัตนตรัย มีอาทิว่า โอ้ พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสรู้เองโดยชอบแท้ ทรงแสดงธรรมเพื่อละความทุกข์อย่างนี้ ทรงย้ำอยู่เสมอว่า ความเกิดบ่อยๆเป็นทุกข์ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว ปฏิบัติเพื่อละทุกข์อย่างนี้ พระนิพพานซึ่งเป็นธรรมที่ไม่มีทุกข์อย่างนี้ เป็นสุขจริงหนอ ราดา พระนางสุปวาสาทรงเป็นอริยสาวิกา ได้บรรลุธรรมแล้ว ได้เห็นธรรมแล้วในระดับต้น พระนางได้รับยกย่องจากพระบรมศาสดาว่า เป็นผู้เลิศเอตทัคคะ กว่าสาวิกาทั้งหลาย ผู้ถวายของอันประณีต ถวายของ ด้วยความเคารพอย่างเลื่อมใส แต่เพราะกรรมเก่าของนางและพระโอรสผู้อยู่ในครรภ์ จึงทำให้เกิดทุกขเวทนาสาหัสเช่นนั้นขึ้น พระนาง ทรงดำริว่า ชีวิตคงสิ้นสุด คราวนี้เป็นแน่แท้ จึงขอร้องให้พระสวามี ไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค เพื่อกราบทูลให้ทรงทราบ เรื่องทุกขเวทนาของพระนาง พระองค์ทรงทราบเรื่องนั้น ตามคำบอกเล่าของพระสวามี ของพระนางสุปวาสาแล้ว ตรัสว่า ขอสุปวาสา โกริยธิดา จงมีสุข หาโรคมิได้ และจงคลอดบุตรผู้หาโรคมิได้เถิด พระราดา เพียงเท่านี้ พระนางสุปวาสาก็ประสูติพระโอรส หาโรคมิได้ พระโอรสของพระนางก็คือพระศิวลีนั่นเอง เรื่องนี้เป็นไปโดยพุทธานุภาพ อันพุทธานุภาพนั้น เป็นอจินไตยอย่างหนึ่ง คิดเอาอย่างคนสามัญไม่ได้ พระสวามี ของพระนางทรงทราบเรื่องนี้ แล้วทรงดีพระทัยเป็นนักหนา ทรงดำริว่า โอ้ น่าอัศจรรย์จริง เรื่องไม่เคยมี ได้มีขึ้นแล้ว เรื่องไม่เคยเป็น ได้เป็นขึ้นแล้ว พระตถาคตเจ้าทรงมีฤทธิ์มาก มีอานุภาพมาก น่าปลื้มใจจริง พระนางสุปวาสา ทรงขอร้องพระสวามี ให้เป็นทูลเชิญพระศาสดาพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์ เพื่อเสวยพระกยาหาร ที่พระราชนิเวศเป็นเวลา7 วัน สมัยนั้นอุบาสกผู้หนึ่ง ผู้เป็นอุปถากของพระมหาโมคคัลลานะ ได้นิมนต์ภิกษุสงฆ์ซึ่งมีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขไว้แล้ว เพื่อเสวยและฉันในเรือนของตน ในวันรุ่งขึ้น พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงขอให้พระโมคคัลลานะ ไปหาอุบาสกนั้นและขอร้องว่า ถ้าจะเลื่อนการถวายไทยธรรมของตนไป ภายหลังกิจนิมนต์ของพระนางสุปวาสาแล้ว จะขัดข้องหรือไม่ เมื่อพระโมคคัลลานะไปขอร้องอุบาสก ดังนั้นอุบาสกจึงกล่าวว่า ถ้าพระคุณเจ้าจะเป็นผู้ประกันเรื่อง3อย่างได้ ก็ยินยอมตามที่ขอร้อง ถ้าประกันไม่ได้ก็ไม่ยินยอม คือ ภายใน7 วันนี้ โภคทรัพย์ของข้าพเจ้า จะไม่เป็นอันตรายใดๆ ชีวิตของข้าพเจ้าจะไม่สิ้น และศรัทธาของข้าพเจ้า จะไม่ถอย พระเถระอัครสาวกผู้เลิศด้วยฤทธิ์ เพ่งพินิจอยู่ครู่หนึ่ง ดูก่อนอุบาสก อาตมารับประกันให้ได้2ประการคือ โภคะของท่าน จะไม่เป็นอันตรายใดๆ และชีวิตของท่านจะไม่สิ้น ส่วนศรัทธานั้นเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับใจ อาตมาประกันให้ไม่ได้ ขอท่านจงประกันตัวท่านเองเถิด อุบาสกนั้นจึงรับว่า จะประกันศรัทธาของตนเอง เพราะเป็นผู้ได้เห็นสัจธรรมแล้ว ศรัทธาจึงไม่คลอนแคลน เขาอนุญาตให้พระศาสดาและภิกษุสงฆ์ ไปเสวยที่พระราชนิเวศ ของพระนางสุปวาสาก่อน ด้วยความเคารพในพระมหาโมคคัลลานะ ด้วยความปรารถนาความสุข และความเจริญด้วยบุญของพระนางสุปวาสานั้น ดูก่อนผู้แสวงธรรม เรื่องนี้บางคนอาจนึกตำหนิว่า พระศาสดาทำไมทรงทำเช่นนั้นเล่า ในเมื่อทรงรับนิมนต์ของอุบาสกไว้ก่อนแล้ว ที่ทรงทำเช่นนั้น น่าจะเป็นเหตุด้วยสองประการคือ ประการหนึ่ง ทรงบำเพ็ญ ญาตัตถจริยา คือประโยชน์ของพระญาติ ซึ่งเป็นหนึ่งในประโยชน์สาม ที่ทรงบำเพ็ญอยู่เป็นประจำอีกประการหนึ่ง พระนางสุปวาสา ผ่านอันตรายแห่งชีวิตมาใหม่ๆ หากได้ทำบุญตามใจปรารถนา ย่อมจะทรงปิติโสมนัสเป็นพิเศษ พระนางสุปวาสา โกริยธิดา ทรงอังคาส คือเลี้ยงภิกษุสงฆ์ซึ่งมีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขด้วยขาธนิยะ โภชนียาหารอันประณีต ด้วยพระหัตถ์ของพระนางเองสิ้นเวลา7 วัน ให้ทารกถวายบังคมพระบรมศาสดา และภิกษุสงฆ์ พระสารีบุตรได้ทักทายทารกนั้นว่า พ่อหนูสบายดีหรือ เพียงเท่านี้เองพระนางสุปวาสา ทรงชื่นชมโสมนัสยิ่งนัก ที่พระธรรมเสนาบดีทักทายพระโอรสของตน ดูเถิดพระดา คนดีมีศีลธรรม เข้าไปเกี่ยวข้องกับใครก็ก่อความชุ่มเย็นเป็นสุขแก่ผู้นั้น ศีลธรรมจึงเป็นแก่นสารของชีวิต หาใช่สิ่งอื่นไม่ พระบรมศาสดาทรงทราบ วาระจิตของพระนางสุปวาสาว่า ชื่นชมเบิกบานเช่นนั้น จึงตรัสถามว่า ถ้ามีบุตรอย่างนี้อีกจะพอพระทัยไหม พระนางกราบทูลว่า หม่อมฉันปรารถนาอีกแม้7 คนก็ได้ พระสุคตเจ้าทรงเปล่งอุทาน เป็นเชิงเตือนในเวลานั้นว่า สิ่งที่ไม่น่ายินดี มักปลอมมาในรูปที่น่ายินดี สิ่งไม่น่ารัก มักมาในรูปที่น่ารัก ทุกข์มักมาในรูปแห่งสุข เพราะเหตุนี้ คนจึงประมาทกันนัก ท่านผู้แสวงสัจจะ คนส่วนมากหลงไหลในมายาธรรม คือสิ่งกับกอกหลอกลวง ยึดถือเอาว่าเป็นสัจธรรม คือของจริง จึงถูกมายาธรรมนั้น ห้ำหั่นย่ำยี บีบคั้นหัวใจให้ต้องเศร้าโศก คร่ำครวญรำพัน ที่ว่าสุขก็หาใช่สุขจริงไม่ มันเป็นเพียงทุกข์ที่ปลอมเข้ามาในรูปแห่งสุข หรือมีสุขเป็นเหยื่อล่อเล็กน้อย เหมือนศัตรูปลอมมาในรูปแห่งมิตร อันหนึ่ง ความสุขที่เกิดจากโลกียารมณ์ รัชนียารมณ์นั้น ล้วนมีทุกข์เป็นพื้นฐานเสียก่อน แล้วจึงได้สุข ความจริงก็คือความทุกข์ที่ลดลงเพราะบำบัดถูกวิธีเท่านั้นเอง และมีความทุกข์ติดตามมาอีกอย่างกระชั้นชิด บำบัดได้คราวหนึ่ง ก็สมมติเรียกว่าสุขคราวหนึ่ง ลาภผลซึ่งคนแสวงหากันนักหนา ลาภผลซึ่งคนแสวงหากันนักหนา ด้วยความยากลำบากนานาประการ ต้องเอาชีวิตเข้าเสี่ยง ก็มีนั้น เมื่อได้มาแล้วหาใช่จะอำนวยสุขให้ฝ่ายเดียวไม่ มันมีความทุกข์ความกังวลใจแอบแฝงมาด้วย ต้องเฝ้าต้องระวัง จนไม่เป็นอันนอนให้เป็นสุขก็มี ต้องเสียชีวิตในการป้องกันทรัพย์สินก็มี มียศแล้วต้องมีความเป็นอยู่ เติบกว่าคนสามัญ ต้องแสวงหามากขึ้น มักหาได้ไม่พอใช้ ต้องมีภาระมาก เวลาไม่เป็นของตน เป็นที่เกาะอาศัยของผู้อื่นจงนุงนัง เป็นที่อาศัยของผู้อื่นจนนุงนัง ต้องพลอยทุกข์กับคนนั้นคนนี้ บางคนพอมียศเข้าก็ลืมตัว ไม่เป็นอยู่อย่างเคย เป็นเหตุให้เสียมิตร เสียเพื่อน เสียญาติพี่น้องก็มี เพราะไปหลงติดยศ อันเป็นเปลือกของคนจนแสงสว่างแห่งธรรมไม่อาจส่องถึงใจได้ ผู้แสวงสัจจะ เรื่องนี้ อย่าพูดเพียงคฤหัสถ์เลย แม้บรรพชิตบางรูปก็เมายศเหมือนกัน ยิ่งยศสูงขึ้น อาสวะก็พลอยหนาขึ้นตาม มันย้อมจิตให้มัวเมา แล้วเมาหนักขึ้น เพราะเปลือกหนาขึ้น อยู่ในแวดวงของลาภยศสรรเสริญเสียจนเคยตัว ทำผิดไม่มีใครกล้าติเตียน ทำถูกเล็กน้อย คนก็คอยชมแล้วชมอีก จนใจเหลิง เพราะสรรเสริญเหมือนเหล้าหวานชวนให้เพลิน ดื่มเท่าไหร่ไม่พอ เพ้อตัวได้ง่าย ดื่มเหล้าเสียอีก ยังได้ง่ายกว่า และมีผู้คอยช่วยยั้ง ส่วนสรรเสริญมาจากผู้อื่นยั่วยวนใจอยู่เสมอ อยากได้รับให้ยิ่งขึ้นกว่าที่เคยได้ เมื่อไม่ได้รับดังปรารถนาก็ร้อนใจ หรือเมื่อถูกนินทาก็เร่าร้อนยิ่งขึ้น นี่คือโทษของลาภ ยศ สรรเสริญ เท่าที่พอมองเห็นได้ มันเป็นสุขที่อยู่กับทุกข์ จึงเป็นสุขปลอมมา หาใช่สุขแท้ไม่ สุขแท้ต้องเกิดจากคุณธรรม จากการทำความดี ทำความลดอาสวะ คือสิ่งหมักหมม ดองสันดานให้มืดมน กิเลสลดลงเท่าใด ทุกข์ก็ลดลงมากเท่านั้น เมื่อทุกข์ลดลงถึงที่สุด ก็เรียกว่าที่สุดแห่งทุกข์ คือนิพพาน เหมือนเมื่อความร้อนลดลง ก็เป็นสภาพที่เย็นที่สุด นี่แหละคือความสุขแท้ ไม่มีความทุกข์แอบแฝงมาด้วย มีความเย็นใจเป็นรางวัล พร้อมกันนั้น ความรู้แจ้งตามความเป็นจริงในสิ่งทั้งปวง ก็สว่างไสวขึ้นในดวงจิต เหมือนประทีปที่ถูกจุดขึ้น ย่อมทำหน้าที่หลายอย่างพร้อมกัน คือกำจัดความมืด ยังแสงสว่างให้เกิดขึ้น เผาเชื้อคือน้ำมันให้สิ้นไป เป็นต้น อีกอย่างหนึ่ง ความที่บุคคลได้อบรมจิตและปัญญามาน้อย แสงสว่างในดวงจิตจึงมีน้อย ไม่อาจมองเห็นสิ่งต่างๆ ตามความเป็นจริงได้ จึงถูกหลอกอยู่เรื่อยไป ถูกโลกิยธรรม คือลาภบ้าง ยศบ้าง เสียงสรรเสริญบ้างหลอกเอา มอมให้เมาอยู่เนืองนิด จนปัญญามืดมนลง ไม่สามารถรู้ตามความเป็นจริงของชีวิตได้ พระดา อันว่าบุคคลผู้เดินอยู่ในที่มืด ใครมีแสงสว่างในมือ เท่าใดก็เห็นความจริงที่ปรากฏอยู่ เฉพาะหน้าได้เท่านั้น คนมีแสงสว่างน้อย ก็เห็นได้น้อย และเห็นได้เฉพาะวัตถุหยาบ ผู้มีแสงสว่างมาก ก็เห็นได้กว้างไกล และแม้วัตถุละเอียดก็พอมองเห็นได้ฉันใด ในโลกสันนิวาสอันมืดมิด ด้วยโมหะนี้ก็ฉันนั้น ผู้ใด มีแสงสว่างคือปัญญาน้อย ก็ได้เห็นความจริงของชีวิตน้อย ผู้มีปัญญามาก ลึกซึ้งกว้างขวาง ก็ได้เห็นความจริงของชีวิตมาก เป็นเหตุให้ฉลาดในชีวิต รู้ว่าอะไรเป็นเหตุแห่งสุข อะไรเป็นเหตุแห่งทุกข์ และเว้นเหตุแห่งทุกข์เสีย ประกอบพอกพูนเหตุแห่งสุข พร้อมทั้งมีอุบายอันฉลาด ในการหลีกเหตุแห่งทุกข์ ประกอบเหตุแห่งสุข เหมือนคนมีจักษุดี เว้นทางอันขรุขระ อันเต็มไปด้วยอันตราย ดำเนินไปในทางที่ปลอดภัยฉะนั้น แต่น่าเสียดายที่กว่าจะรู้ว่า อะไรเป็นอะไร คนก็มักย่างเข้าสู่วัยชรา จนทำอะไรไม่ค่อยทันเสียแล้ว ได้แต่นั่งนอน ทอดถอนใจว่า รู้อย่างนี้ คงจะทำอะไรๆได้ดีกว่านี้ ท่านผู้แสวงสัจจะ ความเข้าใจในชีวิตเป็นเรื่องประเสริฐสุด ของมนุษย์ ศิลปะแห่งการดำรงชีวิต เป็นศิลปะ ชั้นสูงของมนุษย์ ความสามารถในการดำเนินชีวิตให้ดี เป็นความสามารถอันเลิศของมนุษย์ น่าเสียดาย ที่คนส่วนมาก ใช้เวลาของชีวิต ไปเรียนรู้เรื่องอื่นเสียหมด ไม่ได้เรียนรู้และ ไม่เข้าใจเรื่องวิถีชีวิต ชีวิตจึงหมกอยู่ในความเร่าร้อน ทุรนทุราย อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้